โอ้โห ประตูกระพือนะ อ่าสวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน ที เอส Big Bike นะครับรีวิวผ่านช่อง YouTube Channel นะฮะช่องเฮียตี๋จัดให้เช่นเคยนะฮะวันนี้พามาดูรถสวยๆหนึ่งคันแม่คันนี้ สีเงาตาแตกนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ Ducati Monster นะครับ เจ็ดเก้าหก เอ บี เอส ปี สองพันสิบสี่ สีแดงสด นะแดงนี่เขาเรียกว่าแดงสาดนะแดงเลือดนะ นะฮะแดงฉ่ำๆอย่างนี้นี่ผ่านการเคลือบแก้วมาแล้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้นี่เอง นะครับขัดเคลือบแก้วนะฮะรับประกันสามเดือนเต็มมา อุปกรณ์ตกแต่งนะครับเช่นเคยนะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือชิวหน้านะฮะกระจกแต่งนะครับผม โคมไฟหน้าใสๆนะฮะ กันล้มนะครับเครื่องเนียนๆนะฮะรถไม่ล้มไม่ชนนะฮะนะครับผม อ่านี่เลยทีเด็ดทรงนี้เขาเรียกว่าทรงมะละกอนะฮะ เทอร์มินะฮะปลายคาร์บอนนะครับนะฮะเป็นท่อคู่ นะครับผมมาพร้อมชุดท้ายแต่งนะฮะท้ายสั้นนะฮะไฟท้ายแต่งนะครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัว นะฮะ สีนี่โอ้โหเงาเงาตาแตกบอกงี้เลยดีกว่าไมล์คันนี้ แปดพัน โล นะฮะให้ดูเลยเดี๋ยวยังไม่เชื่อนะฮะ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า โลโอ้โห เจ้าของเก่านะฮะญี่ปุ่นนะฮะ เจ้าของเก่าเป็นชาวญี่ปุ่นนะฮะทาเคชิ นะฮะไม่รู้ใช่เปล่านะฮะพูดไปก่อนนะทาเคชิ <laughs> ครับ อ่ะโอเค มือเบรกมือคลัตช์ก็มีนะฮะ นะครับ สีฝั่งนี้ก็ไม่แพ้กันนะฮะฉ่ำแวววับนะฮะ บีบสิวได้อย่างที่บอกเมื่อวานนะฮะ รถร้านนี้นะครับถ้าผ่านการเคลือบแก้วจากผมไม่ลงมือทำเอง นะฮะบีบสิวได้ นะ โอเคเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ด้านนอกครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะ จะดุดันแค่ไหนนะฮะกับรถไมล์น้อยๆขนาดนี้ อ่า นิ่มๆนะ นิ่มๆนะ โอ้โห ประตูกระพือนะ นี่บิดใกล้ประตูนี่กระพือนะ นะฮะ โอเคนะ ดุดันเร้าใจนะครับคันนี้ นะฮะ เช่นเคยราคาโจร นะ ไม่อยากขายแพงนะครับ คันนี้เอาไป สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพอ นะฮะ ย้ำนะฮะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับรถสภาพนี้ไม่ต้องคิดนานนะฮะ สนใจ แชทหรือโทรก็ได้เบอร์เดิมนะ ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง นะฮะ ผมเฮียตี๋จัดให้ยินดีให้บริการนะครับ ก็ ถ้าท่านใดไม่สะดวกมาที่ร้านก็มีไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงที่ นะครับ มีใจไปถึงที่แล้วกันนะฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูเด็ด